เม็ดเม็ดติดคอแล้วมันจะแสบคอ
อืม
อาการหนูนะพี่ แล้วที่หนักสุดก็คือต้องนั่งหลับนอนไม่ได้
อ้าวเหรอ
นั่งหลับต้องนั่งแบบนั่งแล้วก็เอาหมอนอะอย่างเงี้ย อ่า ไปหาหมอที่คลินิกหมอก็ให้ยาลดแก๊สในกระเพาะมา
อืม
แต่หมอก็บอกว่าเนี่ยก็คืออาการของกรดไหลย้อนนั่นแหละแล้วเขาก็ทำเหมือนว่าเราอะไม่ได้เป็นอะไรมากเขาให้ยามากินแค่ยาลดกรดอะขวดขวดอะน้ำน้ำแล้วก็ยาแก้ปวดท้อง
อืม อืม อืม
ให้หนูมาแค่นั้นอะเหมือนหนูไม่ได้เป็นอะไรมากแต่อาการหนูมันเป็นเฮ้ย
อืม
เป็นเยอะนะแต่ทำไมเขาทำเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลยอะแต่เราเป็นเยอะมากเลยนะ
อืม
อืม
ก็คือนั่งนอนนั่งหลับอยู่นานไหม
นั่งหลับสองคืน มันจะท้องมันจะป่อง ท้องจะเจาะปวดแบบมันจะปวดแบบแน่นๆน่ะไม่ใช่ว่าปวดท้องอะแต่มันจะปวดแบบปวดแน่นๆอึดอัด
อ๋อ อืม
อ่ะแล้วก็แสบคอแสบคอแล้วก็จุกหน้าอก
อืม
ประมาณเนี้ยพี่บอสที่หนูเป็นอ่ะ
เออแล้วเราเราเรารักษามาอ่ะกินยาหาหมอ ยาลดกรดอะไรก็กินมาหมดละ เป็นมาทั้งหมดประมาณกี่ปี
กิน ไปหาหมอ กินยาลดกรด
อืม
อ่ะแล้วก็งดพวกกาแฟกาแฟไปอ่ะประมาณสามเดือน
อืม
อ่า
อืม
สามเดือนนั้นอ่ะก็ยังแบบเป็นเป็นหายหายไปเป็นหายหายนะแต่ว่าอาการมันน้อยลงเรื่อยๆแต่สามเดือนนั้นน่ะหนูอะไม่ได้กินกาแฟเลยแบบ
อืม อืม
กาแฟนมเย็นนมหวานหวานอ่ะงดของทอดของมันนะงดหมดเลย
อืม
แต่ว่าพอมาเจอตัว ยู-คิวแม็ก
อืม
หนูรู้สึกว่า ไออาการแน่นแน่นแน่นอ่ะมันเบาลงแล้วเจ็ดวันแรกอ่ะมันจะผายลมเยอะมากอ่ะเจ็ดวันอ่ะแต่เชื่อไหมพอเราผายลมทุกแบบบ่อยๆอ่ะเราสังเกตตัวเองว่าอาการที่มันจะป่องท้องลมในท้องเยอะๆอะมันก็เบาลง
อืม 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 อืม
ประมาณเนี้ย
เบาลง
จุกเสียดแน่นเบาลง
อื
เบาลงตอนกิน
ม
UQmac
ประมาณสักกี่วันกี่เม็ดที่เรารู้สึกว่ามันเบาลง
เจ็ดวันนะหนูว่าเจ็ดวันแรก
อืม
ใช่
แล้วแล้วตอนเนี้ยมีอาการไหม
ตอนนี้ใช่ป่ะพอเรา พอเราห่างไปเนี่ยเนี่ยพอมันหมดมันหมดไปเมื่อประมาณสามสี่วันก่อนอะ
อืม อืม
เออเราก็ไม่ได้มีอาการ ใช่
อืมเออกินมานานแค่ไหน
ยู-คิวแม็กหนูกินไปสามกระปุก
เออ
กินเองนะพี่สาว